สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตร DIY By ครูบอลนะครับวันนี้นะครับก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดอแม็กนะครับปัจจุบันนะครับหรือวันเนี้ยวันที่หนึ่งมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยดอแม็กเนี่ยไม่มีขายเลยแม้แต่ที่ใดก็ตามไม่มีขายเราจะทำอย่างไรล่ะเมื่อเรากำลังจะพรวนกิ่งองุ่นแต่ว่าดอแม็กเนี่ยหมดนะครับไม่มีขายเลยแล้วองุ่นจะแตกช่อดอกไหมนะครับองุ่นจะแตกตาไหม อันนี้ขออธิบายคลิปนี้คลิปเดียวให้จบเลยนะครับ หน้าที่ของดอแม็กนะครับบางคนยังเข้าใจผิดอยู่หลายคนที่ซื้อดอแม็กแบ่งขายกับผมไปเนี่ยบอกว่า ดอแม็กเปิดตาดอกแล้วทำไมป้ายออกมาไม่มีดอกนะครับดอแม็กไม่ได้มีหน้าที่ในการสร้างตาดอก นะครับไม่ได้มีหน้าที่สร้างตาดอกคุณป้ายที่ตาองุ่นเสร็จปุ๊บหมายความว่าองุ่นจะออกดอกไม่ใช่นะครับดอแม็กมีหน้าที่เปิดตาคำว่าเปิดตาเนี่ยเปิดกาบที่มันหุ้มนะครับเปิดกาบที่มันหุ้ม ตาองุ่นเนี่ยให้แตกได้ง่ายนะครับเนี่ยสมมติว่ามันหุ้มนะครับตาองุ่นเนี่ยมันจะเหมือนกับกลีบของดอกบัวนะครับเหมือนกลีบดอกบัว เมื่อมันโดนสารดอแม็กเนี่ย กาบของมันเนี่ยจะกรอบพอกรอบแล้วนะครับ ช่อช่อมันจะแตกออกมาแต่อยู่ที่ว่าการสะสมอาหารนะครับว่าจะมีดอกหรือไม่มีดอกดอแม็กไม่ได้มีหน้าที่ทำให้องุ่นออกดอกนะครับแต่ช่วยให้ องุ่นเนี่ยเปิดตาพร้อมกันนะครับสมมุติว่าเราพรุนกิ่งองุ่นเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมคือวันนี้ เราป้ายดอแม็กหลังจากหลังตาแล้วนะครับประมาณสักสิบวัน สิบห้าวันเนี่ยองุ่นมันจะแตกตาเขาเรียกว่าแตกตาพร้อมกันเฉยๆไม่ได้แตกดอกพร้อมกันนะครับไม่ได้ไม่ได้มีหน้าที่ สร้างดอกอ่าอย่าเข้าใจผิดนะครับช่วยให้มันแตกตาพร้อมกันเท่านั้นเองแล้ววันนี้ ดอแม็กเนี่ยหมด ไม่มีจำหน่ายเลยที่ไหนก็ไม่มีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่มีจำหน่ายไม่มีแบ่งขายนะครับเพราะว่าตั้ง ไม่มีตั้งแต่บริษัทผลิตแล้วนะครับเพราะว่าสารประกอบบางตัวเนี่ยต้องนำเข้าจากต่างประเทศเลยต้องรอสารนำเข้ามาเพื่อผลิตใหม่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ทีนี้ มือใหม่จะถามว่าไม่ใช้ดอแม็กได้ไหม ผมจะตอบว่าถ้าคุณไม่ได้ทำเชิงพาณิชย์ ปลูกเล่นๆนะครับปลูกเล่นๆปลูกหน้าบ้านสิบต้นยี่สิบต้นไม่ได้ปลูกแบบซีเรียสนะครับไม่ต้องใช้ดอแม็กก็ได้ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ถ้าไม่ใช้ดอแม็กนะครับองุ่นเนี่ย จะแตกตามไม่พร้อมกันนะครับสมมติว่าตานี้แตก สมมติว่าตานี้แตกนะครับ อีกตาหนึ่งนะครับอาจจะยังไม่แตกนะครับอาจจะแตกไม่พร้อมกันอาจจะแตกห่างกันสามวันสี่วันหรือสิบวันก็มีมันจะแตกตาไม่พร้อมกันเฉยๆถามว่าแตกไหมแตกนะครับมันจะแตกตรงปลายประมาณตาที่ นับจากปลายมาคือหนึ่ง สอง สามนะครับมันจะแตกอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับแต่หน้าหนาวอาจจะแตกช้าหน่อยแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมือใหม่ไม่ต้องกังวลว่าฉันไม่มีดอแม็กอู้ฉันต้องหาดอแม็กมา ไม่ต้องขนาดนั้นครับเดี๋ยวมันจะแตก ช่อออกมาเองนะครับมันจะแตกช่อออกมาเองถ้าเราสะสมอาหารได้ดีนะ ดอแม็กเนี่ยมีแค่แค่ช่วยเปิดตาดอกให้มันพร้อมกันถ้าพูดง่ายๆว่าเชิงพาณิชย์เนี่ยสมมติมีสวนหนึ่งปลูก สี่ร้อย ห้าร้อย ต้นนะครับ จะทำผลผลิตให้มันออกพร้อมกันสุกพร้อมกันเขาจำเป็นต้องใช้ดอแม็กเพราะว่าอะไร ในการ ช่วยให้ตาดอกเนี่ยแตกพร้อมกันเสร็จปุ๊บยืดช่อก็ทำพร้อมกัน นะขยายผลทำพร้อมกันเก็บผลผลิตเก็บพร้อมกันสามารถกำหนดได้ว่าวันนี้วันนี้จะเปิดสวนได้แต่ว่าถ้าไม่มีดอแม็ก คุณไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าองุ่นคุณจะสุกพวงไหนก่อน พวงหนึ่งอาจจะสุกพวงหนึ่งอาจจะเพิ่งออกมาก็มีพวงหนึ่งอาจจะเพิ่งกำลัง ลูกกำลังโตก็มีแค่นั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปเข้าใจผิดว่าดอแม็กเป็นตัวสร้างตาดอกครับเขาเรียกว่าเปิดตาเปิดตาดอกนั่นแหละนะครับหลังจากที่เราสะสมอาหารเสร็จนะครับเขาเรียกว่าเราเนี่ยจะสร้างผลมันเขาเลยเรียกว่าเปิดตาดอกแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่มีดอแม็กนะครับเราก็สามารถที่จะตัดแต่งกิ่งองุ่นได้นะครับใครที่ปลูกเล่นๆนะไม่ต้องไปกังวลว่าฉันต้องใช้ดอแม็กนะครับเพราะว่า มันไม่มีแล้ว มันหมดนะครับหมดแบบหมดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่ามีสารตัวไหนใช้แทนได้บ้างนะครับก็ ผมไปเห็นใน Facebook เนาะและผมผมก็มีของผมเหมือนกันแต่ผมเน้นทุก Facebook นะครับมีสาร พี จี เอส สาม พี จี เอส สอง ของพี่ที่อยู่ภูเก็ตนะครับใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันแต่ก็อ่านคู่มือให้ดีๆแล้วกันนะครับ ใช้ให้มันถูกอ่านคู่มือให้มันถูกนะครับสารทุกสารนะครับไม่สามารถที่จะบอกว่าองุ่นเนี่ยไม่สามารถที่จะบอกว่าใช้สารป้ายเสร็จปุ๊บมันจะเป็นดอกเลยไม่มีนะครับเพราะองุ่นมันต้องสร้างอะไรสร้างจากอ่า เอ็น พี เค ครับมันต้องใช้จาก พี เค เยอะๆในการสะสมอาหารถูกไหมเราใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทางทางดินถูกไหมครับสักเดือนหนึ่งแล้วก็มาใช้ทางใบเนี่ยศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่สังเกตไหมว่าตัวท้ายสองตัวหลังจะเป็น เลขจำนวนหลักสูงจากศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่กับทางดินแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เห็นตัวท้ายไหมครับอ่า พี เค เนี่ยจะเยอะเพราะตัวเนี้ยเป็นตัวสร้างให้องุ่นเก็บสะสมอาหารไว้ที่ตาดอกนะครับเพราะฉะนั้น องุ่นจะออกมาพร้อมช่อดอกได้ ก็ต่อเมื่อคุณสะสมอาหารได้ระดับระดับหนึ่งนะได้ระดับหนึ่งแต่ ในการสะสมอาหารนั้นแม้ก็บางสายพันธุ์ก็ไม่จำเป็นต้องสะสมอาหารมากมายอย่างเช่นสายยูเครนที่ผมเคยพูดพวกไบคานัวไวกิ้งวิเลตพวกเนี้ยเขาเรียกว่าองุ่นทวายสามารถอออกช่อดอกมาด้วยการไม่สะสมอาหารได้เลี้ยงมาตัดแต่งกิ่ง เด็ดยอดมันก็แตกช่อดอกแล้วอันนี้คือองุ่นของสายยูเครนแต่เมื่อคุณปลูกสายพันธุ์อื่นที่ออกดอกยากอย่างเช่นไซมัสที่ผมปลูกเนี่ยออกดอกยากถ้าคุณไม่งดน้ำคุณไม่ให้ปุ๋ยดีๆมันก็จะมีแต่ใบออกมาเพราะฉะนั้น ปัญหานี้ก็คงไม่ไม่ได้เป็นปัญหากับมือใหม่ซะทีเดียว อาจจะไปเป็นปัญหากับสวนใหญ่ๆที่เอ่อทำสวนแบบเชิงพาณิชย์เชิงท่องเที่ยวใหญ่ๆเลยมีสามร้อยต้นห้าร้อยต้นพันต้นก็จะเป็นปัญหาสำหรับสวนใหญ่ที่ไม่มีดอแม็กในการเปิดตาดอกแค่นั้นเองครับ ส่วนใครนะครับที่ สนใจอยากจะได้ พี จี เอส สาม พี จี เอส สอง คุณก็สามารถสั่งใน Shopee ก็ได้นะครับพี่เขามีขายสามร้อยสิบบาทแล้วก็มีค่าส่งอยู่นิดหน่อยไม่ได้แพงนะครับก็ไปลองใช้ได้ผสมน้ำกับสารเนี่ยให้มันพอดีลองป้ายดูนะครับส่วนผลจะเป็นไงก็ ลองลองทดลองดูได้นะครับไม่ได้เสียหายเพราะว่าตอนนี้ดอแม็กไม่มีเราก็เลยไม่มีตัวเลือกส่วนอของผมเนี่ยที่เป็นของอของญี่ปุ่นที่ผมนำเข้ามาตอนนี้ก็หมดนะครับหมดแล้ว ตัวญี่ปุ่นที่ผมนำเข้ามาผมไม่ได้ถือมานะแต่ผมฉีดไปแล้ว ประมาณตอนนี้อาทิตย์หนึ่งนะผมฉีดไปอาทิตย์หนึ่งเป็นตัวของญี่ปุ่นไม่ใช่ไม่ใช่ดอแม็กนะเป็นน้ำสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าหน่อยแต่ตอนนี้หมดนะไม่มีจำหน่ายใดทั้งสิ้นผมไม่มีสารเปิดตาดอกองุ่นใดๆทั้งสิ้นแล้วอยากให้ดูว่านี่ ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นราคาแพงหน่อยแต่เห็นไหมครับ แตกเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยเริ่มแตกออกมาแล้วนะครับเนี่ยองุ่นที่ผมทำไว้ตาบอดเห็นไหมครับก็เริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ยมันแตกนะครับมันจะแตกจากที่ผมบอกตาที่ปลายหนึ่งสองสามมันก็จะแตกอย่างนี้แหละเห็นไหมถ้าช่อไหนสมบูรณ์มันก็จะมีดอกแบบนี้อ่ะมาดูใกล้ เห็นไหมตาไหนสมบูรณ์จะมีดอกนะครับอันนี้ไม่ได้สะสมอาหารนะผมจะเอากิ่งเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้น อย่าไปกังวลว่าฉันไม่มีดอแม็กฉันจะทำยังไงยังไงดี ฉันจะเลื่อนเวลาการเอ่อเขาเรียกว่า พุนนิ่งไปอีกสักเดือนสองเดือนได้ไหมถามว่าได้ไหมได้ครับองุ่นไม่มีปัญหาเราเลื่อนเวลาไปได้นะครับจะรอดอแม็กมาก็ได้จะรอแต่ผมถามไปที่บริษัทแล้วยังไม่ได้ตอบได้คำตอบนะว่าจะมาตอนไหนอาจจะมาภายในปีนี้แหละเดือนมกราคมแต่ไม่รู้ว่าจะมาในช่วงไหนแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมือใหม่ก็อย่าไปกังวลว่าฉันไม่มีดอแม็กนะครับเพราะว่าองุ่นถ้าสะสมอาหารดีแล้วแตกมาพร้อมช่อดอกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ผมกล้าการันตีนะไม่ต้องใช้ดอแม็กก็สามารถ องุ่นเนี่ยก็สามารถแตกตามีช่อดอกพร้อมกันแต่ว่ามันจะไม่พร้อมกันแค่นั้นเองถ้าเราไม่ได้ซีเรียสอะไรดอแม็กก็ ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร เนี่ยผมได้มา ตัวเนี้ย ขวดเนี้ยปกติที่อยู่ในแอปสีส้มเนี่ยก็ประมาณหกร้อยห้าสิบรวมส่งเจ็ดร้อยกว่าบาทนะแต่ผมได้มาราคาประมาณเกือบพันนะไปซื้อต่อเข้ามาเอามาแบ่งขาย เอามาแบ่งขาย ปกติแต่ก่อนขายหนึ่งร้อยห้าสิบตอนนี้ขายไม่ได้ต้องขาย สองร้อยห้าสิบ เพราะอะไรเพราะบางขวดเทออกมามี หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะ เต็มขวดคือหนึ่งลิตรเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิลิตรแต่เทออกมาได้ดอแม็กมาแค่เจ็ดร้อยมิลลิลิตรก็มี ได้แปดร้อยก็มีอย่างต่ำมีแค่แปดร้อยกับเจ็ดร้อยจะหายไปสักเอ่อสามร้อยถึงสองร้อยมิลลิลิตรแข็งนะมันจะแข็งเนี่ยเป็นก้อนหนักหมดเลยนะครับเนี่ยหนักหมดเลยอันนี้คือหมดแล้วนะแต่แต่ข้างในเนี่ยหนัก เนี่ยเป็นก้อนเนี่ยเขย่าได้ยินเสียงเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าโอ้ยทำไมขายแพงจังเลยนะครับเพราะว่ามันมามันก็จับก้อนมาแล้วเราก็ขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มันไม่มีขายแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกว่าอย่าไปกังวลนะครับส่วนใครที่สนใจอยากจะได้ PGS สาม เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ในแอปส้มเนี่ยแปะไว้ล่างๆลองไปซื้อทดลองได้นะครับหรือจะเอาระเบิดตาจากผม ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้หรือทัก Facebook ส่วนตัวผมมาก็ได้นะครับพัชรพลบอลนะครับหรือใครจะรู้จักในชื่อของสวนองุ่นขั้นเทพแล้วก็อะตอมฟาร์ม ส่วนใครที่อยากได้ตัวเปิดตาองุ่นจากญี่ปุ่นแท้จะมาวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์เฮ้ยยี่สิบมกรามาถึงไทยนะครับผมเอามาประมาณสิบแกลลอนคือสิบลิตรไม่ได้มาเยอะเพราะมันแพงนะครับ รวมส่ง แกลลอนหนึ่งอ่ะ สองพัน กว่าบาทรวมส่งถึงไทยนะเอ่อตั้งแต่ค่าชิปปิ้งส่งมาไทยรวมแล้วตกขวดละ สองพัน นิดๆผมก็มาแบ่งขายขวดละสามร้อยห้าสิบรวมส่งใครที่สนใจก็ทักมาหลังบ้านก็ได้ทักมาในเอ่อไลน์ก็ได้หรือจะไลน์แอดผมศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ แปดท่านก็จะเอ่อได้ สารที่มีเขาเรียกว่าคุณภาพหน่อยจาก ญี่ปุ่นตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ขายไม่ได้นะเพราะว่า จะลองเอามาทดลองใช้ที่สวนห้าร้อยซีซีเนี่ยเอามาทดลองก็ถือว่าใช้ได้หลายนะหลายที่เลยที่ผมป้ายตาไปเนี่ยแตกตาหมดแล้วผมใช้พ่นเอาฉีดพ่นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปให้ดูว่าผมพ่นยังไงแล้วมันแตกตาแล้วตอนนี้แค่เจ็ดวันเองนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยากได้สารเปิดตาองุ่น จากญี่ปุ่นนะผมจะมาวันที่ยี่สิบมกรานี้แน่นอนใครจะพ่นหลังจากวันที่ยี่สิบเนี่ยทักผมมาได้แต่ราคาจะแรงกว่านิดหน่อยแต่ถามว่า เปิดตาได้เหมือนดอแม็กไหมได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ผมกล้าการันตีเพราะผมใช้แล้วนะครับเนี่ยใช้เลย ใช้แล้วแตกตานะครับส่วนใครที่อยากได้ราคาที่อาจจะถูกลงหน่อยนะครับอาจจะมีผมจะมีระเบิดตาขวดสีแดงๆเล็กๆนะครับในช็อปในแอปส้มผมก็มีนะครับ ส่วนใครที่ซื้อกับผมแล้วเนี่ย ให้ลองไปถามเลยว่า คุณจะได้ที่ปรึกษาคนหนึ่งเลยนะครับสามารถสอบถามผมได้ตลอดเวลาใครซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนนะจะมีคนทักมาถามผมเกือบทุกวันเลยว่าควรใส่ช่วงไหนทำอะไรบ้างขั้นตอนนี้ควรทำอย่างไรผมก็จะตอบด้วยความเต็มใจนะ บางคนไม่ได้ซื้อสารกับผมมาบอกซื้อมาจากคนอื่นแต่มาถามว่าสารนี้ใช้ขนาดเท่าไหร่ต่อน้ำกี่ซีซีผมก็ตอบนะผมไม่ใช่ว่าจะมาเอ่อเขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวซื้อจากคนอื่นมาแล้วผมไม่ตอบผมตอบหมดครับผม พร้อมที่จะตอบพร้อมที่จะให้ความรู้กับทุกท่านที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกองุ่นนะครับส่วนใครที่ อยากได้สายพันธุ์นะตอนนี้ผมไม่ได้ทำสายพันธุ์แล้วเพราะว่า ทำหลายอย่างมันเหนื่อยแล้วก็ช่วงที่หน้าฝนที่ผ่านมาทำไปเกือบสี่ร้อยต้นนะรอดมาประมาณสามสิบกว่าต้นโอ้ขาดทุนพูดง่ายๆขาดทุนผมก็เลยไม่ได้ทำแล้วถ้าใครสนใจอยากได้ต้นพันธุ์เดี๋ยวผมจะแนะนำแหล่ง แหล่งต้นพันธุ์ที่เขาเรียกว่าตรงปกนะสายพันธุ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้นะครับผมจะไม่ทำพันธุ์เองแล้วแต่จะแนะนำให้ว่าควรไปซื้อกับใครสายพันธุ์นี้ควรไปซื้อกับใครถึงจะได้ของแท้นะครับ เพราะตอนนี้มือใหม่ที่เข้ามาในผู้ปลูกองุ่นเนี่ยเยอะมากๆนะครับมีทั้งที่แบบไปซื้อตาจากคนนั้นโพสต์ขายซื้อตามาถามว่าเอออาจจะได้พันธุ์แท้มาหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเพราะคนเพราะคนทำพันธุ์ก็ยังไม่ได้ปลูกองุ่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากว่าใครอยากได้สายพันธุ์ผมจะแนะนำสายพันธุ์กับ คนที่ทำพันธุ์จริงๆที่นำเข้าจริงๆและมีพันธุ์แท้จริงๆก็ก่อนจบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยครับเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับพอคนติดตามตอนนี้ประมาณ แปดพันสี่ร้อย แปดพันห้าร้อย อยากได้ถึงหมื่นนะครับในเดือนนี้อยากได้ถึงหมื่นก็จะทำให้มันได้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องเกษตร DIY by ครูบอลวันนี้ก็ขอจบในเรื่องของดอแม็กไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ